ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือสบายๆครับ ยืนให้ถูกอย่าเท้าไม่ชิดนะเข่าพับสบายๆลงน้ำหนักส้นเท้า กระดูกสันหลังรับน้ำหนักตรงหมอนรองกระดูก หายใจ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นชมคำเช้าสุขทวี เรามีป่าไม้ อยู่สม
ไม่อยู่ <laughs> บูร้องดี
ไรนาสดใส ใต้ฟ้า
ๆอย่าเอื้อนอย่าเอื้อนอย่าเอื้อน
โบราณสถานส่งน้ำกระเทือนเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืน ยง
โอเค ทูลเทิดเมืองไทยนั้นแล้วหายใจ ให้ยืนยง ให้จบ
ขึ้นเยอะเลย
อะไรนะ
จะได้จะได้หายใจที่แบบทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ใช่ หายใจเล็กรักหายใจก่อนคำว่าให้ ไทยนั้นให้ยืน เพราะว่าปากจะได้ดูพอดี นั้นให้ยืนยง โอเค เอ่อ ระวังนะ เรามีป่าไม้อยู่ ไม้อยู่ไม่ไม่สไลด์ ไม้อยู่ ไปข้างบน เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใสใต้ฟ้า เรือง เอาคำสุดท้ายของทุกประโยคไปอยู่ข้างบน เราจะได้เราจะได้ไม่ไม่ไม่ร่วงไม่ร่วงลงมาหาโน้ตนั้น โบราณสถานส่ง สถานส่งเหมือนกันสถานส่งมันจะมีอืมอย่าง ทุกอย่างลอยขึ้นลอยขึ้นทุกอย่างอีกทีนะคะ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
โอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขอทุกคนเน้นเรื่อง support ความรู้สึกอยู่ที่ท้อง มือจับท้อง ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ มันจะมีแรงส่งโน้ตสุดท้าย ไม่งั้นคำสุดท้ายของเรามันจะ weak มันจะอ่อนแอ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี อย่าลืมตราบใดที่เสียงไม่จบโน้ตยังไม่จบ ภารกิจของของท้องก็ยังไม่จบเหมือนกัน ลองทำพร้อมกันดิ ไป
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ
อ่ะกระดูกสันหลังตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นหมอนรองกระดูกทุกคนลองจิ้มดูสิครับ ยืนเรายืนอยู่บนส้นเท้าใช่ไหม น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้า เราจะเจอกระดูกหนึ่งชิ้น ตรงที่เรามันรับน้ำหนักอยู่ เวลาเราดันข้างหน้า ข้างหลังจะต้องแข็งแรง ใช่ไหม ถ้าสมมติเราไม่แข็งแรงเราดันข้างหน้าปุ๊บมันจะเซ นั้นเข่าจะต้องไม่ไม่เกร็งเพื่อจะให้การสปริงตัวดี ถึงอยู่แคว้นใด ข้างหลังก็ต้องดันช่วย ดันช่วยเพื่อจะมันมันจะได้มีแรงต้านทั้งสองด้าน ให้มันมีแรงออกมา ไม่สุขสำราญ ลองร้องสิฮะ สองสาม
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี รีสันติครองเมือง
โอเค แรงดีขึ้น แต่ระวังมะนาวหาย ระวังลูกปิงปองหาย พอดันปุ๊บ เอ๊ะถึงอยู่ ถึง ต้องแรงก็ต้องมี เสียงก็ต้องสวยนะ ไม่ใช่ออกมามีแต่แรงแล้วแบบแผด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 มา แรงก็ต้องมีเสียงก็ต้องสวย อ้าวลองร้องอีกทีหนึ่ง
ได้อย่างเดียว
ได้อย่างเดียว
อะไรนะได้ทีละอย่าง ไม่เป็นไรเวลาไปซ้อมทำทีละอย่าง เอาวันนี้จะเอากำลังนะ จะเอาพลังนะ ต้องทำอันนี้ หลังจากนั้นค่อยบวกเสียงสวย พอบวกเสียงสวยเข้าไปมันก็จะแบบพอดี
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ซักจากพื้นดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติคร ร้อนเมือง
ไป
เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส
ใส
ใต้ฟ้า เรือง
อย่าเอื้อนอย่าเอื้อน
โบราณสถานส่งน้ำประเทือนเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้อ
หายใจ ยาว
งด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
หายใจก่อนให้หายใจก่อนให้
เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส
แรงตก แรงตก
ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือนเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน
หายใจ
รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
หายใจ เมื่อยไหมคะ เมื่อยท้องเมื่อยหลังไหมคะ ต้องใช้อย่างนี้นะ โอเค ดีค่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง